ครับเรามาดู การทำ แอป Android แบบ Login นะครับ อันนี้คือผมทำเซตไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้เราจะมาทดสอบกัน นะครับ ก็คือ เราจะมารันแอปดูนะครับว่าเมื่อเรารันแอปแล้วเนี่ยจะมีการ Login แล้วก็ แสดง status อัตโนมัตินะครับ กำลังมาแล้ว โอเค เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับ รอสักครู่ มาแล้ว โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่า มีในส่วนของรูปภาพนะครับที่มาจาก Facebook นะครับ เรามาเปิดดู Facebook กันนะครับ อันนี้เป็นการโชว์ status รูปภาพนะครับ ตัวนี้ ขึ้นมานะครับ ออยู่ที่ แอป Android ของเรา แล้วก็มีสถานะก็คือว่า Hello Jump Web Design นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม button ที่ บอกว่า Log out ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นในเรื่องของการ ทำแอปพลิเคชันที่ลิงก์กับแอปของ Facebook นะครับ เดี๋ยวต่อไปคราวหน้าเราก็จะมาดูในส่วนของ การที่เราจะทำคอมเมนต์ทำแชร์นะครับ แล้วก็ทำระบบ ที่เรียกว่าอัปโหลดรูปภาพยังไงนะครับ